สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็กดไปที่ช่อง มันจะมีหน้าหลักกับ YouTube วิดีโอ ให้คุณเลือกคำว่าวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญ 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้จะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงมาให้ทุกท่านได้ชมกันฟรีแบบไม่มีกัก ผมจะให้เวลาทุกท่าน 3 วินาทีกดหยุดแล้วอ่านเอง ดูภาพแคปหน้าจอนานเท่าไหร่ก็ได้ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเคครับ เหรียญดีบุกในรัชกาลที่ 4 เนี่ย เหมาเหมา 12 เหรียญ 1,050 บาท สวยมากนะ ให้ดูครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดแคปหน้าจอหรือดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ครบครับ กดหยุดดูภาพหรือแคปหน้าจอนานเท่าไหร่ก็ได้ ทีนี้ผมจะขยายให้ดูเอาใจ YouTube นะครับ เอาใจแฟนคลับ YouTube ช่องผม 1 2 3 เลื่อนแล้วนะ กดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้นะ 1 2 3 เหรียญดีบุก ร.4 ไม่อยากเชื่อมีเป็นกองๆ เลยอะ พระเจ้า ของจริงนะเนี่ย เอาเลย เอาไป เอาไป นี่เลยครับ 1 2 3 4 กดหยุดดูเองนะ 1 2 3 1 2 3 ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามชมนะครับ เพราะว่าคลิปผมเนี่ยจะไม่เกิน 2 นาทีนะครับ เราจะเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ รับประกันได้ว่าทุกวันจะมีคลิปเหรียญวันละ 20 คลิป มาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ ชมฟรี ไม่มีกั๊ก ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะจ๊ะ เห็นไหม ไม่เกิน 2 นาที ประหยัดเวลาชีวิตไหมล่ะ แค่ออกจากที่ทำงานเดินเข้าห้องน้ำ มานั่งดูผมในห้องน้ำ 2 นาที แอบดูแป๊บนึงก็ได้ละ กินข้าวกลางวันดูคลิปผมประมาณ 2 นาที แป๊บนึงก็ดูได้คลิปนึงละ เห็นไหมครับ เนื้อเนื้อไม่มีน้ำ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ